สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ สามสิบ วัน สามสิบ ซองสุ่ม ไม่ซ้ำแบบครับ เป็นโปรเจกต์เปิดซองสุ่มการ์ดกีฬาให้ได้ชมกันทุกวันในช่วงฟุตบอลโลกกับ channel ของผมครับ การ์ดกีฬาเพื่อการลงทุน ก็ไว้ดูกันเพลินๆครับค่าเวลาช่วงรอฟุตบอลโลกลงเตะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ผมมากับซองนี้ นี่ซองเก่าพอสมควรเลยครับ เป็นสติ๊กเกอร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยูโรยุโรป สองพัน ซึ่งเป็นสติ๊กเกอร์ฤดูกาลที่ออกมาจากหลังคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ครับ ผลิตโดยบริษัทฟูเตล่า แค่แค่ดูแค่หน้าปก ดูแค่ซองนี้ถ้าแฟนแมนยูก็กรีดการ์ดกันแล้วครับเบคแฮมชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็สำหรับ สติ๊กเกอร์ในซองรุ่นนี้เนี่ยใบที่น่าสนใจที่สุดก็ต้องเป็นใบเบคแฮมชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับ สวยงามมากๆ ซึ่ง สติ๊กเกอร์รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ใบจะมีใบของเดวิดเบคแฮม ถึง สิบสอง ใบด้วยกัน และหนึ่งในนั้นเป็นใบชูถ้วยที่สวยงาม มาดูกันครับว่าผมจะได้ใบนี้ไหม และใบอื่นๆหน้าตาเป็นอย่างไร จะถูกใจกันไหม โอเคครับ มาดูกันเลย โอเคครับ มาแล้วครับ ยูโรยุโรป สองพัน ใบแรก เป็น เป็นสตีฟแมคคาเรนครับ ผู้ช่วยของอเล็กเฟอร์กูสัน นี่ เดี๋ยวเป็นมือขวาครับ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเลยทีเดียว สำหรับการคว้า สาม แชมป์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใบถัดมานี่ ปีเตอร์ชไมเคิล กับเหตุการณ์ฉลองแชมป์ครับ แชมป์ถ้วยยุโรป ยูโรเปียน ยูโรฟา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ใบถัดมา เป็น เฮนนิงเบิร์กใช่ไหมครับ เฮนนิงเบิร์ก ปราการหลังเซนเตอร์ อ่า เบคแฮมมาครับ นี่เบคแฮมกำลัง เปิด โอ้สวยงามครับใบนี้ ใบนี้ดีเลยนะครับเนี่ยเบคแฮม ใบถัดมา โอ้ เป็นไลอันกิก น่าจะเป็นภาพถ่ายกลุ่ม แต่โฟกัสที่ไลอันกิก และใบสุดท้ายเป็น ใบของ ใครครับ เฮนนิงเบิร์กอีกใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช่ขออภัยครับ เฮนนิงเบิร์กออกสองใบเหรอครับเนี่ย โอ้ แต่ยังดีครับนี่ ผมได้เดวิดเบคแฮม อย่างเท่ครับ เบอร์เจ็ดในตำนานกำลังเปิดลูก เรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของเขาเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับซองนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับ เปิดซองสุ่มให้ดูกันเพลินๆทุกวัน ผมยังมีซองสุ่ม ไม่ซ้ำแบบเปิดให้ได้ดูกันในทุกๆวันครับช่วงนี้ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามช anel ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ